วันนี้ก็วันหยุดครับเลี้ยงฉลองย่างเนื้อ
ครับผม
โดย ดูครับมือย่าง
เนี่ยนี่เนื้อย่างครับ
มองไม่เห็น
จัด วันหยุด
หยุดครับนานๆหยุดเดือนนึงหยุดทีนะ มีการสังสรรค์นิดหน่อย
สุกสิ้นเดือนสุกสิ้นเดือนของทุกเดือน
โอเคครับ ใครซักผ้าก็ซักไปครับ ไม่เกี่ยว นี่ ยังไงครับ
โอ้
ต้องซักผ้าอย่างนี้เลยครับ
ซักผ้าซัก
แล้วไม่มีเครื่องทำไมไม่ซักอ่ะ
ซักไม่เปลี่ยนเครื่องมันระบบอัตโนมัติ
ป๋าเปิดให้ผมใหม่ด้วยป๋า
สวัสดีครับวันนี้วันหยุดครับ ก็มาชมห้องออกกำลังกาย นี่ครับของทีวี ดูห้อง เอ็นซ่า นี่ก็มีบริการ ออกกำลังกาย เดี๋ยวเราไปชมมันมีออกกำลังกายหลายอย่าง วันนี้วันหยุดก็มีการออกกำลังกาย เดี๋ยวพาไปชมครับ วันนี้ ไปไหมป๋า ยิ้มแล้วเหรอ ไปไหนเปตองอ่ะ มีออกกำลังกายเปตองออก กำลังกาย ยกแก้วชนแก้ว เราไปชมครับว่ามีอะไรบ้าง
ได้มาแล้วโอ้ยรอผมย่างเนื้อจะทำรีวิวสักหน่อยมั้งเนี่ย
โอ้
มาแล้ว
ไม่ลอยไม่ลอยครับไม่ลอย
เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้ออกกำลังกายดูครับลูกพี่ผมครับผม
มาแล้ว
ยูทูบเบอร์ครับ
ป๋าเอาไม้ลอยเขาเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาให้ไม่เป็นไร
ยังร้องรออยู่เนี่ยป๋า
นี่
โอ้นี่
สัมภาษณ์คนยากเลยสัมภาษณ์คนยากของคนยาก
โอ้ยอย่างนี้วิวขึ้นเพียบเลยนะเนี่ย
นี่
โอ้โห
การทำกับข้าว บังกลาเมืองนอกชีวิตเมืองนอกชีวิตเมืองนอก ชีวิตเมืองนอก
เอาโห ลองเอาเข้าให้ดูหน่อยดิ
อดอยากปากเป็นมันเลย
เอา เข้าปากให้ดูหน่อยดิ
นี่เหรอป๋า
เอาได้จัดไป
โอ้เมื่อกี้น่าจะยัดว่าเอาไม้ทองคำมาด้วย
มา
ต้องพันลำก่อนเดี๋ยวขออนุญาตพันลำก่อนนะ
พันลำเอาแบบ
ยังไม่ผ่านที่หนึ่งแพ้
อีทบงลางอะไรนะ
โชว์แบบ
มาที่ก่อนเราเส้นที่แสดงเลยครับ
บงลางนะ แตกตับอ้าว ไป
โอ้โห
มาแล้วแข่ง
วันนี้เดี๋ยวส่งให้เลย
มามา
เจ้าจะเป็นว่า
เอาเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
เชิญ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 
เชิญครับด้านในเลยด้านในเลย
เดี๋ยวหัก
กินด้วยกันกินด้วยกัน
เดี๋ยว
วันหยุดวันหยุด
เจอแล้ว
เดี๋ยว
นี่ครับลูกพี่ผมครับ
โอ้ รักแต่เกิดกันด้วย
เป็นไงครับความรู้สึกวันนี้
โอ้ยของผมมี ไอ้ร่างผมไม่ได้
ผมความรู้สึกผม
เออ
เอาเสร็จสิ้นงานวันนี้วันหยุดก็มีสังสรรค์นิดหน่อยนะครับ จุครับจุ
จุจุจุเนี่ย
แดกดับนะ
จุบังกลาครับจุบังกลามือตับ
แดกดับ
เนี่ย
สำอางครับ
ครับผม นี่
วันนี้แบริ่งทีม มี เลี้ยงหน่อยครับจากเสร็จ งาน
เสร็จสแปนเสร็จสแปนแล้วครับ เรียบร้อย
งานก็รู้เรื่องไปได้ดีก็มีการสังสรรค์กันที่ไทย
มาเด็กมาไหม
เดี๋ยวไม้ทองคำรอสักครู่นะครับ
ครับครับครับ
เด็กไม่มาเด็ก
หนึ่ง
มาไหม
ได้บอก
แล้วเนี่ย
ลุงพี่ไลน์บอก
เด็กมาตลาดใกล้ต้น
เอ้าเป็นไงครับคุณเที่ยงตรงโอ้วันนี้ขอสัมภาษณ์เลยครับวันนี้
สมาชิกมาเนี่ย
เอาโห
ตามหาสมาชิกมากัน
เมื่อเช้ามากินข้าวต้มแล้วก็ไม่รู้ว่าตั้งวงแต่เช้า วันนี้ นักร้องมาเองเลยครับวันนี้
อุ้ย
เพลงอะไร
ติ๊บติ๊บติ๊บแม่ติ๊บติ๊บ
ไม่น่ามาลำบากเลยนะ น่าจะ เปิดวงเพชรปิ่นทองนะ รู้สึกยังมีแต่เพชรปิ่นทองนะ
ไม่ได้นั่งเก่ง
เอาหางเครื่องอะหางเครื่อง
นอกจากนี้ไม่
อยากให้กินลาบไม่ไข่
ถึงกินผักกินปลา น้ำปลา
คนเลย
แค่ด้วยน้องที่คน
ไม่ยุ่งอะไรครับหนูเริ่ม
ไรต้อง
อยากกินเนื้อเขาอะ
บอกแล้วไงบอกให้อยู่หน้าประตู
เป็นอะไร ไม่เป็นสีก็งาม
ไปเอาข้างนอกเด้อ ออกไปเนี่ย
แค่ทำไม เรา ราณ
เคี้ยวเลย
ตัวโปรดตัวโปรดตัว
ไปไปไป
ตั้งหลายตัว
แล้วไปแล้วไปแล้วไป
ผมจะพาเปิดร้านอยู่นั่น
นี่น้ำตกครับน้ำตก
เราย่างไปเนี่ยนะเรากินก่อนลูกค้ามาเราบอกว่าหมดแล้วครับขายดีวันนี้ขายดี
ทำแล้วมันเดือดร้อน
ตอนนี้เราย่างเสร็จเราก็เอามาชมกันนะครับ มาสูตร
เดี๋ยวผมยอม
ดมกลิ่นกันครับ ตอนนี้ยังไม่เฉือนครับเพราะถ้าเฉือนไปก็จะหมดครับ เยอะถ้าอย่างนี้จะอยู่ได้นาน
ต้องโทรมา
เพราะอาหารสิงโตเรายังไม่หมดครับ
ดอกจะไม่
ตอนนี้นักร้องเรา
ไป
จะอร่อยนะ
ไปบอก
ตอนนี้เชลเราก็จะชิมนะครับว่าการหมัก
หัวใจยังติดไฟ
มา
นะครับ
ไหนไปดอก
ใครล่ะ
ไป
ใจได้เห็นหู
ครับ
มันน่าจะหวานนิดนึงจะหวานนิดนึงนะ
ได้ฟัง
เอาเข้าปากดูแบบให้อร่อยอร่อยหน่อยดิให้คนเมืองไทยเขา
เสียงน้ำตา
ช้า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 ๆเข้าปากช้าๆโอเค เออไม่เอาแล้วครับ มือกล้อง
บ่ได้
เอาพี่เกียรติถึงเปล่าพี่เกียรติมือยาว
คนไหน
กินเสือ
หัวใจบ่เคย
ๆตรงนี้เลย
พอสิตายอยากอยู่ใกล้อย่าไปลงจริงหัวใจบ่เคยไหวจริงอยู่นิ่งๆเจอไว้เจอสิ
กล้องกล้องขอชิ้นหนึ่ง
ไอ้ที่ไปบอกคนวันนั้นสิหอ
ปรากฏว่าเคี้ยวไม่ลงเคี้ยวไม่ปาก
มาแรกไม่ทอดได้กินแต่ว่ามากินก่อนแล้วมาแรกไม่ทอดได้กิน
ผมได้เมียเด็กตามสเปคต้องการแต่น่ารำคาญว่ามีผู้มาโอ้ยจ้องหนุ่มลงอิจฉามันต้องจะมาเร็วลองอย่ามัวแต่เมานั่งกินเหล้าอย่าดอกถ้าเพ้อเรอไม่สอดส่องเดี๋ยวพวกแมวมองว่าไป มีเมียเด็กต้องบันตัวเด็กใครโทรมาเดี๋ยวหูไปนาและยาวตาไป ได้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ
มาหรือมา มาหรือ